ขอความ เจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ฟัง ชม การบรรยายธรรมทาง Facebook แห่งนี้ โดยอาตมาภาพพระครูอุดรปัญญาคุณ ผู้อำนวย การศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสถานอุทยานธรรมรุกขชาติ บ้านนาคำหลวงตำบลนาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันนี้จะขอยกเอา ธรรมะ หัวข้อว่าธรรมคุ้มครองโลก นะ ธรรมคุ้มครองโลก พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ธรรมคุ้มครองโลกเนี่ยมีอยู่สองอย่าง ที่จะทำให้สังคมโลกเนี่ยอยู่กันได้อย่างมีความสันติสุข คือหิริกับโอตตัปปะ หิริกับโอตตัปปะสองอย่างนี้ สามารถ คุ้มครองโลกได้ หิริคือความละอาย โอตตัปปะคือความกลัว ละอายในที่นี้คือละอาย ต่อบาปกรรม ไม่กล้าทำบาปกรรม คือละอาย สาเหตุที่จะเกิดให้เกิด ความละอายนั้น โดย เรา ระลึกถึงว่า ชาติตระกูล ของเรา เกิดมามีพ่อมีแม่มี ปู่มีย่ามีตามียาย เกิดในตระกูลที่ได้อบรมสั่งสอนมา ดีเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเราระลึกถึง ชาติตระกูลอย่างนี้ เราก็ไม่กล้าทำ สิ่งที่ ไม่ดีไม่งาม สิ่งใดที่ผิด ศีลผิดธรรมผิดกฎหมาย ผิดสังคม เราก็ ละอาย ละอายกลัวว่าชาติตระกูลเราจะเสียหาย จะอับอายขายหน้า จะทำให้คนอื่น ด่าทอ ประนาม สารพัดอย่าง นี่คือลักษณะ ทำให้เราเกิดความละอาย ประการที่สอง การศึกษา การศึกษานี้ก็ทำให้เรา ละอายได้ อย่างเช่นเราได้ มีครูบาอาจารย์ได้ร่ำเรียน ศึกษาวิชาความรู้จากสำนักนั้นสำนักนี้ มีครูบาอาจารย์ ได้จบชั้นนั้นชั้นนี้มา การที่จะกระทำผิดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็เกิดความละอาย เกิดความละอายก็ไม่กล้าทำ นี่คือ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความละอายได้ อีกประการที่หนึ่งก็เกิด ขึ้นจาก จิตสำนึก รู้บาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ถ้าเราระลึกถึง เกิดขึ้น ว่าสิ่งนี้เป็นคุณสิ่งนี้เป็นโทษ สิ่งนี้เป็นประโยชน์สิ่งนี้ไม่เป็นประโยชน์ สิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีอันนี้เกิดขึ้นจากคุณธรรม เราก็ไม่กล้าทำความ เสียหายหรือทำบาป ในสิ่งที่มันผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมาย อันนี้แหละคือหิริความละอายมันก็เกิดขึ้นในจิตใจ ของเรา อย่างเช่นเราเคยเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์สำนักนั้นสำนักนี้อย่างนี้ เราก็ ระวังอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าเราทำอะไรเสียหายไปมันจะเดือดร้อนถึงครูบาอาจารย์ถึงพ่อถึงแม่เราก็นี่คือคุณธรรมมันเกิดขึ้น นะหิริคือความละอายต่อบาป แต่ละอายอีกอย่างหนึ่ง เช่น การที่เราจะนุ่งเสื้อผ้าไม่ดีไปในงานนี่เราละอายอันนั้นไม่ใช่ละอายต่อบาปนะเป็นละอายต่อสังคม คนละอย่างกัน หรือเวลาเข้าสังคมจะใส่เสื้อมอซอเข้าไปอย่างนี้ อันนั้นก็เป็นละอายเหมือนกันแต่ละอายต่อสังคมไม่ใช่ลักษณะละอายต่อบาป แต่ก็ยังดี เพื่อให้สังคมเขาดูดีว่าเราแต่งตัวที่เรียบร้อยเราก็แต่งตัวที่เรียบร้อยเข้าไป อันนั้นก็เป็นละอายเหมือนกัน แม้เรา จะไปทำอะไรที่ให้ สังคมเขาต่อว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้เรา ก็ไม่กล้า อันนั้นก็เป็นละอายอีกแบบหนึ่ง แต่ละอายในที่นี้คือละอายต่อบาปกรรม นะ แต่ทั้งสองละอายนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะ เป็นสิ่งที่ดีงาม สิริคือความละอาย ทีนี้โอตตัปปะคือความเกรงกลัวเกรงกลัวต่อบาป นะ กลัวว่า จะถูก บัณฑิตนักปราชญ์ ตำหนิติเตียน นี่กลัว ถ้าเราทำสิ่งใดไม่ดีเราก็กลัว หรือกลัว ต่ออาชญา บ้านเมืองจะลงโทษ เราก็กลัวนี่คือลักษณะกลัวไม่กล้าทำบาป การทำบาปมันก็มีหลาย หลายอย่างหลายวิธีแต่จะทำอย่างไงก็ตามถ้ามันส่วนที่มันเป็นบาปเราก็กลัว ทั้งละอายทั้งกลัว ถ้าเรามี จิต คิด ละอายก็ดีกลัวก็ดี อันนั้นถือว่า เป็นธรรมะเกิดขึ้น ธรรมะที่ เป็นหิริกับโอตตัปปะนี้สามารถ มีผลต่อสังคม โลก โลกจะอยู่ กันอย่างสันติสุข เพราะไม่มีใคร กล้าทำบาปกรรม ไม่มีใครกล้าเบียดเบียนกัน ไม่มี ใครกล้าที่จะเอารัดเอาเปรียบกัน ไม่มีใครกล้าจะไปล่วงเกินสิทธิของกันและกันเพราะเรามีความละอายและมีความกลัว อยู่ในจิตใจ สังคมโลกก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีสันติสุขหรืออย่างมีความสุขอย่างมีความอบอุ่น เพราะฉะนั้นทำทั้ง สองอย่างนี้ นอกจากชื่อว่าธรรมคุ้มครองโลกแล้วยัง เป็นเทวธรรม คือทำคนให้เป็นเทวดา คนเราก็เป็นเทวดาได้ถ้าหากมีธรรมะสองข้อนี้อยู่ในจิตใจ ธรรม เทวธรรมคือทำคนให้เป็นเทวดา เทวดานี่ เขาก็มี หิริโอตตัปปะ เหมือนกันมนุษย์เราถ้ามีหิริโอตตัปปะก็เป็นเทวดาเหมือนกัน เทวดาแบบมนุษย์ ถ้าเราเป็นเทวดาแล้วก็มีคน ศรัทธาเลื่อมใสเคารพนับถือ ยกย่องสรรเสริญ เราก็ มีคุณค่าอยู่ตรงนั้น เราก็มีความสำคัญอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าตรงกันข้าม เราเกิดมา ไม่มีหิริโอตตัปปะก็จะทำแต่บาปแต่กรรม ทำแต่สิ่งที่ไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นกับ เรา เราก็จะถูกลงโทษบ้างถูกประณามบ้างถูกนินทากาเลบ้าง ทำอะไรก็ไม่มีใครยกย่องสรรเสริญ เราจะมีความสุขไหม ทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้โลกจะอยู่ได้ไหมโลกจะมีความสันติสุขไหม ไม่เลย วุ่นวายไปหมด เป็นสังคมที่วุ่นวายเป็นสังคมที่ไม่น่าอยู่ ไม่มีใครอยากมาเกิดเป็นมนุษย์เลยถ้าจะเกิดมาแล้วมาเจอสังคมแบบนี้ นี่คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์บอกว่า ถ้ามีธรรมสองข้อนี้อยู่ในจิตใจแล้ว สามารถที่จะคุ้มครองโลกได้ โลกทั้งโลกจะไม่มี ลบลาฆ่าฟันกันไม่มีการแย่งแย่ง สิ่งดีเอารัดเอาเปรียบ ได้ในด้านเศรษฐกิจในด้านการเมืองในด้านอะไรก็จะไม่มีใคร ไปลบลาฆ่าฟันไปแย่งชิงอะไรกัน จะเป็นพี่เป็นน้องกันพึ่งพาอาศัยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันในสังคมโลกก็อบอุ่นน่าอยู่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าหิริกับโอตตัปปะนี้เป็นธรรมคุ้มครองโลกเป็นเทวธรรมด้วย โลกของเราก็จะน่าอยู่เพราะฉะนั้น สำหรับพวกเราอยู่ในสังคมกัน เล็กๆตั้งแต่ครอบครัวก็ดีตั้งหมู่บ้านก็ดี อำเภอก็ดี ถ้าทุกคนมีหิริโอตตัปปะ มีครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอน มีจิตใจโน้มเข้ามาหาธรรมทั้งสองอย่างนี้เอาธรรมสองอย่างเข้ามาจิตใจ ธรรมก็คุ้มครองเรา สังคมก็อบอุ่นน่าอยู่วันนี้ได้อธิบาย ธรรมคุ้มครองโลกหิริกับโอตตัปปะมา ก็หวังว่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพอจะ น้อมนำไปพินิจพิจารณาแล้วก็ปฏิบัติ ก็จะเกิดผลดังที่ได้กล่าวมาแล้วขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ทุกคนขอเจริญพร